อืมที่เป็นวินนี่เพิ่นว่าเกี่ยวเป็นกับหยัง
คือสิแม่นกระเพาะ
ไปเฮากินข้าวบ่ตรงเวลาเนาะ
เออ
ช่วงที่อันช่วงเป็นวินนี่ช่วงตัวที่เกิดเรื่องนี่บ่
เลย
ได้ว่าเป็นก่อนแล้ว
เป็นวินหั้นก่อนแล้ว
เออ ดูหาสิมาเป็นตอนนั้นน่ะเกิดเรื่องนี่นะ
เป็นวินนี่เป็นประจำ เป็นวินนี่เป็นประจำ
อืม
คันว่าบ่มีแนวคิดหลายเราก็บ่บ่ปานใดเป็นแล้วก็เซา อันนี้มันเกิดเรื่องแล้วเราก็เป็นหนักแน่
อืม พอเกิดเรื่องเกิดหยัง เวลาเป็นกระเพาะอักเสบแล้วก็เลือดจาง สองอย่างหน่อยดิจะเป็นจังไรถ้าเจ้าหลังจากไปหาหมอมากินเถือะกินยาไข้แน่บ่
แค่แน่แต่ก็ยังเป็นวินอยู่
มันเป็นวินอยู่
นะ
เป็นวินไรลูกอย่างนี้ดิ สิ่งแพ้วอสมน้อยนี่ เออเห็นหน้าเห็นตายิ้มไปสิใครเนี่ยบ่เฮ้ย ยังชงบ่นั่นน่ะ โอ้คิดว่าเดียวเบิ่งไกลๆคิดว่าถือยังมา อ่ะสบายดีเด้อ
ลองแล้ว
ยังคือบางอย่างลูกเรียแท้นะ โอ้ มันนุ่งได้อยู่บ่ดิ
หามีดมาขูดออก
อืมใช่สิใช่ใช่
ไปนำแม่ตุ
ไปแล้วไม่ตู้
ไปนำ ลูกชายน้ำพล
เอาเพิ่นไปยังนะ
ไป
อืมแล้วไม่ตู้เราไปทางไหน
บนกกมะขาม
ต้นมะขามพุ่น
เออ
อืม
ไปเข้าเฮือน
น้ำยังนะ
น่ะ แบบมีแห้ง
น้ำมีแห้ง กินได้ก็เฮ้ย
กินเนาะ
น้ำมีแห้งเนาะ เอา
หนักอรชน
น้ำมีแห้งคือสีไส้อันนี้
อ่า
อืม นี่น้ำมีแห้งของสีไส้
เออ
แล้วน้ำมีแห้งอันแม่
อันนี้ ยาดีวิน
ยาดีวิน เอออ่ะสีไส้บุอยู่นี่ไม่เอ่ยนะ สีไส้อยู่บ่ได้ น้ำมีแห้งเพิ่นว่า
ฮะ
น้ำมีแห้ง
น้ำยังมีแห้งแท้มากินมึงดู
เอ้า ไม่ไม่เอ่ยกินดีกว่าน้ำมีแห้ง
ลองว่า
มันเป็นน้ำหยังกะ
หนักอรชน
น้ำโอนซุน
อ่า
เออหมอเพิ่นว่างให้บ่
อ่า
น้ำวิตามิน
อืม มึงแน่ส่งนะ ข่อยเห็นนะข่อย
ผ้าไม่ใช่อันนี้ก็พี่ผ้าอยู่วัดนี่จังบ่
บ่ไปหาหน่อไม้มื้อนั้นแหละ
อ้าวโธ่เอามีดอันนี้ เนาะ
ยับยาง
แค่มาก็ยังกันนะคุณลูกเรา โอ้ยโฉกกันนะเอ้ยพิงได้ดินะ
เพิ่นไปใส่น่ะ
ไปดินะไม่ตู้โห
อืม
เราต้องไปเล่น
อืม ป้าป้าใช่ป้า เขาบะเขาเฮือนก่อน อืม และเพิ่นดินได้ปล่อยดินน้ำรถแต่เอ้ยยังไงดึง
แต่ก็เบิ่ง
แต่ก็เบิ่งน้ำได้เลยเอาไปเบิดมือเว้นบ่บ่บ่มากก็บ่ดีปานใดแล้วเนาะตักแดดตักใน แล้วนั่งอยู่พุ่นแหละ แล้วนั่งพับเพียบ ฮ่าเด้อ บาราเดดกะพี่ดึกพี่โดพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำนะบ่เนาะ
ตอนเที่ยงยัง
อืมแล้วยังกินตอนเที่ยงนี่
ต้ม ต้มเส้นเฟอ
ต้มเส้นเพอ โอ้ เฮ็ดเฮ็ดเพอกินบ่
กำนึงค่อยต้มให้มันอืด
ต้มให้มันอืด อ้าว เพิ่นยันเส้นเพออืดเพิ่นว่าต้มให้มันอืด
ต้มให้มันอืดมันจึงบ่แพ้กระเพาะ
อืม ต้ม ต้มให้มันเปื่อยๆบ่
เลย
อืม วานนี่ว่าสีเข้ามาหาอยู่พอดีน้ำพิง ให้อยู่น้ำวานนี่ ขอหนึ่งมื้อค่ะนะ บ่อยู่น้ำไผวานนี่
น้องก็บ่ได้อยู่เรือนวัน
อืมไปใส่แน่เมื่อวานนี่
ไปกวดไปกวดเลือด กวด ครบหมดเลย
เพิ่นว่าเป็นหยังแน่กวดครบบ่แล้ว
กระเพาะกระเพาะบาง
หึ
กระเพาะมันอักเสบ
เพราะอักเสบ
เลย
โอ้
แล้วก็ เอา เลือดจางแน่หน่อยหนึง
เลือดจาง
เลย
อืม มีสองอย่างนี่บ่
เนี่ยเป็นวินเป็นเมานี่แหละหลายอย่างอยู่
อืมที่เป็นวินนี่เพิ่นว่าเกี่ยวเป็นกับหยัง
คือสิมันกระเพาะ
ไปเฮากินข้าวบ่ตรงเวลาเนาะ
เลย
ช่วงที่อันช่วงเป็นวินนี่ช่วงตัวที่เกิดเรื่องนี่บ่
เลย
ได้ว่าเป็นก่อนแล้ว
เป็นวินหันก่อนแล้ว
เออ
เป็นวินนี่ก็เป็นประจำ
ดูหาสิมาเป็นตอนเวลาเกิดเรื่องนี่นะ
เป็นวินนี่เป็นประจำ
อืม
คันว่าบ่มีแนวคิดหลายเราก็บ่บ่ปานใดเป็นแล้วก็เซา อันนี้มันเกิดเรื่องแล้วเราก็เป็นหนักแน่
อืม พอเกิดเรื่องเกิดหยัง แล้วคิดว่าหาซีนี่นะ โอ้ยเอ้ยสิมานั่งนี่นั่งก็เขียบข้างเสาอีกได้สิได้มีหมูทิ้งใน หญ้าปักก้นนี่พอแห้งได้เนาะปักหญ้านี่
บ่เจ็บแล้วจ้ะ
เอาแนวมาขูดมันน่ะ
ต้องอันใดปลายมีดน้อยๆนะขูด
เออเพื่อจะเก็บเบิด
ไปเก็บเบิดกับแห้งละได้เจ้าก็เอานมนะออกแล้วเก็บใส่ถุงยางค่ะ
นี่บ่
บนนี้มันก็จะเกิดอีกได้นี่หญ้า
บ่ทันเกิดดอกมัน
อืม
บกจนแปลนหมดเป็นหยัง
อืม ห่วงในดีบัดนี้เนาะ เวลาเป็นกระเพาะอักเสบแล้วก็เลือดจาง สองอย่างหน่อยดิโอ้ย
เนาะ
ยางค่ะ อื้อ
มีบ่
พักพักวนๆก่อนเด้อตัวขีดในกระเป๋าลายอยู่ เสียงมันมาขายยังเซลอยู่
อืมที่เสียงรถเนาะ
โอ้เสียงอันน่ะเพิ่นเอามะพร้าวลง
อ
รถเพิ่นเอามะพร้าวลงอยู่นี่
ืม อืม
ขายลำไยได้นะ แต่สาวขายลำไยชื่อซอยเราอยู่กินนี่
เออ
ถุงถุงสิบพันบักหลายเนาะ เราขายด้วยว่าในบ้านขาย
ในบ้าน
ในบ้านเนาะเดี๋ยวแต่เราเราเป็นคนซื้อ
เรานั่นเอาเรานั่นเอาถุงบ่เรานั่นเอาถุงใส่เฮา
โอ
เอาถุงแล้วนะ
้ แต่เราหิวไม่เฮาเนาะ
แม่นเรานั่นทิ้งไว้ให้เฮา
อืม
แต่ของในบ้านพุ่น
ชื่อซอยเพิ่นกินนี่ เอาไปหาชิมให้ว่าใบใหญ่
ไม่ใหญ่
ใบใหญ่จังไดยังบ่สามารถต้องกรุงว่ะ แต่เป็นจังไดถ้าเจ้าหลังจากไปหาหมอมากินเหือกินยาไข้แน่บ่
แค่แน่แต่ก็ยังเป็นวินอยู่
มันเป็นวินอยู่
นะ
เป็นวินไรลูกอย่างนี้ดิ <laughs> บาดนี้
ก้มซักผ้าห่มสีพื้นเลยเป็นวิน
อ๋อเอาให้ดีแล้วเคยกล้าบ่ไหวเลยหยุดก่อนได้เนาะ
เนาะ อืม
เฮากำลังเป็นวินเนี่ยก้มลงรถล้มตึงลงเฮ็ดจังไดมีคนเห็นได้เฮ้ยหน้ามืดพุบลงละนายกะละมังโลด ห่วย
เหม็นเหี่ยวลูก ว่าสิซักแต่เมื่อคืนก็
อันได้บ่ซื้อเพิ่นมาเราใส่ตอนกลางคืน
บ่มีแฮง บ่ได้ซื้อแพงเงินไว้ซื้อนม
อืม และ เอาก็ใส่แต่กลางคืนได้ซื้อเป็นชุบน้อยนะชุบสี่สิบห้าพันห้าสิบเนาะ ซื้อมาพอเพิ่นใส่กลางคืนเฮา เหี่ยวหน่อยซักหน่อยซักกับบ่ไหวนะฝนตกเลยบ่มีผ้าห่มตุ้มพุ่นได้เนาะผ้าห่มยัง
เนาะ สุคืนแน่เนาะเรื่องเล็กน้อยเหี่ยวนี่
แม่น สุคืนละ มันการยากแน่
ได้กินข้าวแล้วบ่
กินนานๆหนึ่งกอยน่ะหนึ่งกอยแม่น้ำตูนเนาะให้
นี่นี่
อืม เอามากลับหน่อยโพด
เอามากำหน่อย
เพิ่นให้จำนี่เอ้ยลง
เอามากำหน่อยเฮ้อลองชิมบางทีอันนี่
ลองชิมเบิ่ง
เออเขายังบ่ให้กิน
ฮะ
เออพ่อกินกับยากอยเพราะมันเป็นวิน
เฮาก้อยกระพิษบ่
เลย
เพราะว่ากอยมันเป็น
พิษบ่
พิษ
อันเป็นมะพร้าวมะพร้าวเด้เป็นืไส้มะพร้าว
อ ม เอ้า
ก้อยพิษ
แม่นบ่
แม่น
ข้อยกินอันนี้แหละข้อยให้ตอนนั้น
หึ
กินอันนี้แหละมันเช้ามันเช้าแล้วค่อยเช้าได้มื้อหนึ่งสองมื้อกินก้อยมื้อยังไง
กิน ให้
ให้แล้วท้องมันแน่นเจ็บปวด
โอ้มันย่อยยากเด้กอืยคล้ายๆข้าวเด้
อ ม มันมันอืดเนาะมันอืดมันนี่โอ้
มันออกร้อนพอ
กินก็ไว้แหละเอ้ยกับอ้ายจะกินค่ะ
อืม
อืม
บ่ได้เมื่อเมื่อเอ้ยบ่ได้หนึ่งเอาเอ้ยให้ทั้งป้าเมื่อหนึ่งแล้วเพิ่นแบ่งมาให้
อืม
หลายคน
แม่น
กินชุมนุมกันอยู่เพื่อนป้า เนาะ เดี๋ยวก็มาเข่งแหละมาเข่งส่วนลายก็เอาเมื่อให้ทั้งพูด
อยู่ในเพื่อนน่ะยังบ่ได้กิน
ยังเหลือพูดหนึ่งบาทนี่ขอดวกไว้ยายไผมาขอยายให้พูดได้พูดสองพูด
โอ้เจ้าเอาลงไปบ่ เออ
ดูว่าการทำบุญไปเลยนั่นกะ ดวกไว้ให้ญาติพี่น้อง
แต่ตัวเองเอาเอาเมื่อบ่ได้กินเนาะเอาเมื่อน่ะ
แม่น
ข้อยยังบ่ได้กินซ้ำมีแต่บาลีกับ บาวยาวเมื่อวานกิน
โดเพิ่นมาบ่
อืมบาลีมาบ่บาลีก็มาย่ามา
อื
อยู่บ่ตกบ่ได้ไปถิ่มครับ
<laughs> เออบ่พากินเพราะว่าอันหมักเค้กเนี่ยก็เห็นมัน
มันก็อืด
กดอืดเนาะยึง
ต้องอืดเออ
ว่าขอโทษขนาดคนเฮาบ่ได้เป็นหยังกินนี่ยังยึงท้องเนาะ
แม่น
นี่เฮาเป็นแบบที่กับกระเพาะนี่หยุดได้แล้วหมอกหน่อไม้เพิ่นบ่ได้ห้ามบ่
ห้าม
โหแฮงโตแล้วตัวกันตัวการนะ
เป็นหยังปากนะ
สิใส่เอาหัวเพิ่นล้มใส่แต่เช้านี่
อ
อ๋อื
ม
เดี๋ยว
ว่าอยู่กับผัวว่าผัวตุบ
<laughs> เออ
เชียงหายแล้ว
เออคือเสียงเพิ่นบ่
มาแล้วแต้ว
แม่นเพิ่นนั่นน่ะนะ
เออ
ไปเอาเดี๋ยวไปแน่นะแล่นมาน่ะ
เชียงมาแล้ว เว้ย
อืม
ฝารถ
จะให้จะว่าเห็นป้ากับลุงมาได้เฮ็ดให้มาจ้ะ
จะคือไหม
เออ
ไว้ไว้ไว้ลูกเอ้ย
เออ
ไปเด้อ
ไปกวดอยู่บ่องที่เอ้ยเคยพาไปเห็นบ่
มันกกมังยม
บ่องที่เราพาสีไส้ไปเห็นบ่
โดย
เออ
หยิบมาหยิบมา
กวดไปทุกอย่างบ่
โดยทุกอย่าง
เหนียวยังยังตรวจบ่เลย
โก
ไปโกยังตรวจบ่เลย
หาเตอผู้เฮ็ดให้มาหน่อย
เหี่ยวก็กวด
เหนียวก็กวด
หยิบมาไว้
บ่ได้ขึ้นช่องขีด
บ่
เรียกว่าโชคดีไปแล้วน้องเนาะ
ข้อยหากะวิทย์วันที่ยี่สิบเก้า
นั่นแหละ เอ้ยก็เว่าอยู่มันเป็นไปบ่ได้ว่ามันเจ้าอยู่
อืม
มันสิติดง่ายปานนั้นเนาะแต่ว่า ความสงสัย เอฟ ซี ก็คือหายห่วงแล้วคือตรวจทุกอย่างเนาะ
แบบน้องเป็นวินเป็นเวียนได้เพิ่นก็คิดว่า
แม่นย่านอย่างเดียวเพิ่นก็เป็นห่วง
แม่น
แต่ว่าบ่ได้เป็นที่อันน่ะคิดกะดีแล้วเนาะเว้ย
อืม
เพราะมันสิลำบากเฮานี่แหละบ่แม่นลำบากคนอื่น
อืม
มามากินนมไว้
มาแล้ว
เอาคนเดียวนี่ให้มันรอดก่อน
หยิบมาไว้มาไว้
ยังบ่ทันได้เบิ่งหัวลูกซ้ำ
เป็นหยัง
นี่แหละ หัวเพิ่นมาถือ
อืม
อืม
ให้แต่เช้าเลยบ่ทัน
มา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 
เฮ้ยมาหน่อยแม่มาหน่อยแม่เอ
มาให้ป้าเบิ่งไว้
อ
โอ้ย
เออเออเออไปยังเลย
โอ้เล่นดีไปเลย
รีบ่น่ะ รีบ่ เห็นแล้ว
เห็นแล้วป้าเห็นแล้วมามามานี่ป้าเห็นนะมาไว้
มาไว้ มาไว้
เด็กได้ที่ทางหัวฮะเด็กกับกกสาวลูก
มาเด้อมาเด้อ
นี่นี่นี่ป้ามีขนมให้นี่
เอาไว้ลูก มากินขนมมา
นมพ่อมนี่นมแม่มพ่อมมาไว้
เอ้ย
โอ้ย
พอดี
เห็นพอแห้งยังแล่นไปรี่อยู่
อาหารแล้วร่มถึก
มามาลูก
มึง
เด็กอีหลีนะเด็กปอนปอนมานะ
มาเด้อมาเด้อ
เออ
อืมเนาะ
มาหน่อยแม่
แล้วเพิ่นบ่ได้ไปน้ำบ่วานนี่ ไปเอาหายไปหาหมอหาหมอ
ไปนำ
อืม บ่ได้หายบ่
มาขี่รถ
ขี่ขี่รถน่ะบ่ได้หายติ
มา
คำขี่รถที่ให้
มาขี่รถ
มา
เอ้ยนี
เอ๊ะส่บายดีก่อนทุจ้า
ไปจักอะ
ทุจ้ากันทุจ้ากันเอาไว้
จ้าปะ
ป้าเอานมให้นี่ เอาไว้
ไอ้ที่ดินไปป่ายเธอ
เบิ่ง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 ก่อนได้เบิ่งก่อนได้จากทุจ้าได้หาเบิ่ง
ทุจ้าก่อน
กินตัวนี้มา
ทุจ้ากันบัดนี้
ไปเอาตะนมก่อนกินตัวนี้ก่อน
อย่ากินแม่ม
เออ
ชีใช้แม่มที น้ำยังเพิ่นกินได้บ่น้ำ
ได้
น้ำเป็นน้ำแบบคือเออน้ำเกลือแร่นะ
น้ำกระแด่บ่ อืมถ้าน้ำกระแด่ก็อยู่ มักเป็นวินนั่นชื่อยากันซี่น่ะมาไว้ เนาะถิ่มใส่น้ำ เนี่ย
เพิ่นอยากอีก
โอ้ยบุยม
ยังบ่อิ่ม
แต้มตอดวันว่าในซ้ำบอล
แตนตอด
เลย
ป้าบ่ให้วัดไปบ่
แตนตอดใช้แตนตอดใช้วานนี่แตนตอดใช้
เฮียเฮียบาดนี้ว่าแล้ว
เรียบร้อย
<laughs> โอ้ ย
หัวเลยบาดนี่
เอาแพรมาเช็ดไปเอาแพร แพรเช็ดมา
อืม ยังหายใช้ขวดให้เพิ่นตาห่างนะแต่ว่า
แล้วไปเอาให้บ้างเดี๋ยวไปเอากัน เออไปเอากันบ้าง
อืมเพิ่นว่า
อืม
เอาแพรเช็ดไปเบิ่งดูไปเช็ดเบิ่งเช็ดเพอด้วยค่ะมาแม่ต้มเส้นเพออยากกินนุ่มจักแต่เพิ่นดิ่นเมื่อยเลย
แล้วกินนี่ไปว่าซี่เซเมนต์อยู่
อืม โหมันก็สะอาดเธอบ่านี่ มาแล้ว
ใช่มันบ่มี
เก็บสาดเก็บยังสะอาดสะอ้านไปแล้วบ่านี่ โอ้ดุงกินอย่างเด้สิใส่เอ้ย
อืมใช่ไป
โอ้ยอยากกินแบบนี้ บ่ไปไปเอาอมรไปนอนน้ำลุงไปพูดเอาอมรไปนอนอยู่นอกเด้อ
นี่นะแม่มานี่
โอ้มีเฮ้ยในตู้นี่
อะไรวะมัน
ปอ เนี่ยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยป้าขอกินแน่ป้าขอกินแน่
เอาให้ป้าบ้างให้ป้าบ้าง
ปอ
ผี
อุ้ย คือกินดีเลย ขอกินแน่กว่า
ให้ป้ากินเลย
ใช่ว่าต้มเส้นเพออยู่ใส่
อืม
อยู่บนครัวผู้อืม
แม่แม่
เหมือนมากินบ่ได้ประจักเคย
แม่ซื้อผักมาให้ ไม่ต้องมาเปียกเอา
ไผ
แม่บุญ
โอ้ซื้อผักมาต้มข้าวเปียก
มอนมันเอาไหม
อืม ต้มข้าวอะได้มันจังอันใดเอามอนโลออกเพิ่นนอนดินนะ
มอนมันเอากินได้ไหม
ยังย่อยง่าย
เอามา
กินบ้านนี่กินบ้านกินบ้านนี่
อ๋อเป็นโรคกระเพาะเลยเขาต้องกินข้าวต้มข้าวยัง
หือ
กินบ่อำลุงน่ะ
มา
กินบ่ไปกินปลาเฉียบ
กินแม่มเลยจะกินนี่
เมาเมากันได้ลุงทั้งหลาน
บ่เมาเบิ่งเบิ่งกินมันไม่ได้
แม่น้องอันนายป้าบอกว่าถ้าเมาเราแล้วสิเมาก่อน
อืมกินก่อนหมู่เลยเพิ่น
เรากินก่อนหมู่เลย นอนมาไหนนอนนอน
นอนไปอ่ะน่าจะมากินไปนอนกินแหม่มกัน
พุ่น
ให้นอนมาไปนั่ง
แซ่บแล้ว
เฮ้ย
แซ่บ
ได้บ่
แซ่บอยู่
ตั้งแต่กินบ่ได้ครับ
อืม
หนึ่งกอย
ก่อย
ข้าวน้อยก็กินกอยได้แทนข้าวแต่ไว้
อืม
เจ้าเคยกินแทนข้าวอยู่บ่
กินอยู่
เดี๋ยวเฮาอันดาตะกี้น้องพี่น้องลายโอ้ได้กินอันดากอยแทนข้าวนี่ก็บ่ดีแล้วตะกี้มันสิได้หนึ่งใส่แบบนี้ได้
คักแล้วอืมเว้ย
หนึ่งกอยละล่าชื่อ
มีแต่กอย
เกลือใส่
มีแต่กอยชื่อนะ
หืม
นึ่งแล้วก็เอาเกลือใส่
บ่ได้เอาเกลือนะ หนึ่งละล่านะหนึ่งแล้วก็กินพากันกินกับน้อง
อืม
มา บอกให้นอนออกไปนั่งเฉย บอก
นอนลง นอนลงบ่
ไปเที่ยวใช่แน่ว่านี่นะบอกป้า
เต็มตอดเต็มปู
บอกป้าแน่ บอกสิชัยไปเที่ยวใช่ว่านี่ เฮ้ย
ฟินลูก
แข็ง แต่ห้องไอแพร อืม ดีแล้วเพิ่นพาไปหาหมอหาหมอใช่
แม่น
ฮู้ว่าเฮาเป็นหยังเป็นหยัง
ทันได้ฮู้เนาะ
เนาะ แม่น มีแต่ ระวังในอยู่ในกินบัดนี้แล้วก็เรื่องสำคัญที่สุดก็บ่ให้คิดหลายแน่นอนเอ้ย
อืม
เรื่องมันผ่านไปก็ให้มันผ่านไปซะเรื่องมันบ่ดีเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเฮาแหละ คิดว่ายังมีคนดีคนบ่ดีก็ให้ผ่านไปเอาจดจำเอาแต่สิ่งดีๆก็พอได้ ใครดีกับเฮา ใครบ่ดีกับเฮาก็ลืมไปซะถึงแต่ตัวมันบ่ดีนะ พยายามเอาในแมนยูมันลืมยากอะ คนเฮาเนาะ
อืม
ก็อันนี้ ค่อยเป็นค่อยไปนะตัดปุ๊บปั๊บเลยสายอันดาสายเสือกนี่กับมันเป็นไปบ่ได้
ประตูไม่สมุด
คือผมยังว่าโลกอันดาโลกถิ่มเนาะตัวใดมันคัน
เออ
ตัวใดมันคันงูเบิ่งดึงเบิ่งว่ามันคันแต่โลกถิ่มซะแต่แกล้งไปมันก็วิทย์อ่ะนะ นี่แบบมันอยู่น้ำใจมันกะ ลบออกยากคือกัน บ่ถือไผไผกับบ่ฮู้เฮ้ยพี่น้องเลยตัวนี้นะ น้องก็กินยากินยาตรงเวลาเวลาได้กินข้าวกินน้ำ
กินบ่กินบ่
บัดสำนั้นแหล้วน้องเอ้ยมีคนเป็นห่วงเฮาทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่น
อืม
ได้ฝากเงินฝากคำให้ไปหาหมอหาหมอ พ่อแม่เฮาแล้วก็ญาติพี่น้องเฮาเพิ่นก็ ยังบ่เคยโทรมาหาเท่านั้นแหละแต่เอ้ยคิดซำนั้นแหละ น้องนุ่งก็คือว่ามีโทรศัพท์อยู่ก็
บ่เห็นโทร
คือบ่เห็นโทรหาเอื้อยถามเอื้อยเนาะว่าเอื้อยเป็นจังได เกิดเรื่องวันนี้หั่น มันยามขึ้นบ้านได้สะขึ้นบ้านยามเจ้ามีดีเขาก็ยังมาได้บัดยามเจ้าทุกข์แบบซี่เขาคือมาบ่ได้นะเนาะ
อืม
คือยังมาบ่ได้ก็โทรมาถามเอื้อยก็ยังมีกำลังใจเนาะ
โทรมายังไกลเนาะ
มันมันก็อีกแบบนึง คนอื่นบ่แม่นญาติพี่น้องเฮาเพิ่นก็ยังเป็นห่วงอะแหละเนาะไอ้คิดซำนั้นแหละ แต่เฮาบ่เคยเห็นหน้าตาเพิ่นซะ เนาะ
อืม
จักเพิ่นอยู่ไสอยู่ไส สำบายคือตะกี้ยังว่าติดต่อหาญาติพี่น้องบ่ได้บัดนี้ญาติเอ้ยน้องก็จนฮู้เฮือนฮู้ซ่านน่ะ นี่ก็ยัง คิดซำนั้นแหล้วน้องเอ้ย เพื่อนน่ะเว้าว่าเอ้ยเป็นห่วง เกินใน ถามว่าเป็นหยังว่าบ่เป็นหยังไรก็เออไปหาหมอหาหมอบ่ได้เป็นหยังคือเจ้าบอกเอ้ยก็เอ้ยเอ้ยก็ดีใจ อืม ทั้งแม่เพิ่นก็ เคยซอยเพิ่นก็โทรมาหาเนาะว่าน้องแต๋วเป็นจังไดได้ไปหาไปหาหมอหาหมออย่าบอกว่าน้องเพิ่นส่งมาบอกแล้วอ่ะ บ่ได้เป็นหยัง แต่ว่าขึ้นมาบ่ได้เมื่อวานนี่ ติดผู้จัดการส่วนตัว
อืมขอ
หัวหน้าใหญ่
ขอหนึ่งมื้อ
ถามว่าลูกสิอยู่น้ำไผบ่อยู่น้ำไผมื้อนี้เนาะ
แม่น
<coughs> ถ้าเพิ่นว่าว่าบ่อยู่น้ำไผนี่คือไปไสบ่ได้เลย
<laughs>
บ่อยู่น้ำไผนะอยู่กับป้ากับแม่
อืม
แน่ เนาะสีใส เบิ่งแม่เด้อนี่เด้อ
เด้อเจ้าและเบิ่งแม่บัดนี้
จักแม่สิได้ตามก็วิ่นหัวก็บ่แห้งนะ
อืม <laughs>
แม่อะไรฮะ
บ่ได้ป้อนยาซับ
ฮะ
เขียนไข่
เป็นหยังอะนะ
แต้นตอด
เอออันเต้นตอนนะ
วันนี้ วันนี้
บ่ให้วัดไปบ่
แต่อยู่ใช้ต่อ
ยกแต้นอยู่เพิ่น
อ่า
อยู่เฮือนป้า
เฮียนบ่ตอนหน้าตอนนั้นเพิ่น
เจ็บบ่
อยู่อยู่วันนี้เพิ่นนี่
อืม
ไข่
บ่ให้ไปบ่
ไม่ว่าตายบ่
ไข่ ไข่
ให้
สามจุดพุ่น
จะจะบอกอย่ามองใส่ อุ้ยบ่อย่ามอง
มีอยู่วิกเพิ่น
อืมอันนั้นได้ใส่
ก็คิดว่าตุ่มเดียวหากะเบิ่งแต่เช้านี่ อาบน้ำให้เพิ่นเมื่อวานนี้
มันเริ่มขี้ร้ายกับตัวได้ป่ะ
เออ
ก็ว่าอยู่ว่าเพิ่นบ่อาบน้ำเมื่อวานนี้ สิมันหนาวบ่
ถือเป็น
ถึก ถึกกินไข่ไปจักพุ่นแหละ
เคียงไข่แล้วเจ็บ
บ่อาบเพิ่นน้ำ
แตน เนาะ
นี่เราบ่ต่อยหน้าเนาะ
เออ
เนาะ
ตุ้ยเลยนะจ้ะ
ต่อยหน้าบ่แตนต่อยหน้าบ่คือว่านี่
เจ็บบ่
เจ็บบ่สิใช่หายบ่
ไห้
อืมอืมตอนนู้นดังบ่
เฮ้ยแต๋วหน่อยเอ้ยสักคือแต๋ว
อืม
เอาแต๋วอยู่เบิ่งลูกแทนก็ได้อันนี้นะ
<laughs> อืม
อันเดียวกันเลย
<laughs>
แล้วเราผู้ชายนี่คือแม่คำคูณบ่ผู้หญิงคือพ่อน่ะคำคูณ
อืม
บ่คำคูณเรื่องใดก็เรื่องหนึง
อืม
เนาะ แม่นบ่พี่ชาย
<coughs> คำคูณแล้วนี่ก็
อืมคำคูณแล้วนี่
พูดแล้วอิหยังก็ได้เลย
อืมยังก็ได้เฮือนซ่านก็
อืม
หมดละ
นอนตอนยากก็ได้บ่ได้เนาะ บัดตอนนี้แล้วมันก็มีเรื่องคำคูณเรื่องบ่คำคูณนำได้ว่า
อืม
คนเฮามันสิดีเสมอไปมันก็เป็นบ่ได้เนาะ
โอ้ยวะ
ผู้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นก็ยังมีบัดทุกข์บัดอันบัดสุข
อืม ก็มีความคิดคือกันเพิ่นก็ได้
แม่น โอ้ย มีเบิดทุกคนแหละคนเฮาบ่มีความคิดมีแต่บ่ดมหายใจเท่านั้นแหละ
แม่น
<coughs> บ่แม่นคิดเรื่องหนึงก็คิดอย่างหนึงนะมันต้องคิดแหละ
มีวันแหน่ทุกคน
เคยได้ยินข่าวว่า เอฟ ซี เพิ่นแนะนำให้เจ้าตัดต้นหมอกไฟบ่
เลย
เดี๋ยวเจ้าคิดจังไดซะ
ตัดกระตา
คำตัดน่ะต้องถามทั้งนั้นนำได้
ถามประตูนำก่อนเด้อ
เลย
แต่ขนาดเขาเจ้าตัดตอนนั้นงามันได้ซื้อเพิ่นก็ยังเว้า
แม่นถามประตูก่อนได้ว่า มันเฮา อยู่ในเฮือนในซาน
มันตัดให้ไหม
ประตูคิดว่าจังไดเพราะว่าตอนซื้อที่เราก็ได้ขาดว่าบ่อยากให้บักเนาะ
ก็เราก็เว้าอยู่แล้วนะอืม
ขายขายที่แต่บ่ขายต้นหมกไฟแล้วว่ะ
อืมแต่กินน้ำกันว่าง่ายเนาะ
กินน้ำกันบ่ให้บักบ่ให้อาหารอีก อืม ถามทางประตูก่อน
มันมาตัดนะ
ย่อไม่ตัดบ่
มานั่งลง
<coughs> โอ้ย่อไม่ อยากดิ่นนี่ชื่อ อืม ถามประตูก่อนจังตัด
แม่น
ทำตัดกะมีแต่หาในผู้เพิ่นผู้ชายคอยซีนลงก่อน จะจะขึ้นเองบ่
บ่คันเฮามีแห้งเฮาทางนี้เฮาตัดเองก็ได้
บ่หาคนในบ้านอีก
บ่ก็มื้อไหนจังตัดก็
เมื่อใดมาแล้วเออจัง
ก็ว่าเพิ่นว่าตัดก็
เดี๋ยวอ้ายสิมาตัดนี่ก็ได้เอามาตัด
จังตัดเออ ตัดตอนออกตอนออกแล้วจังอันนั้น
ตอนออกก่อน
บ่ไล่อยู่ว่าจักเราเห็นแล้วเนาะ
แม่น
เปิดแล้วแล้วนี่ว่า
จากเฮ็ดนี่ตอนตอนเป็น
โอ้
แต่ว่าเราต้องเอาตอนเทิงๆลงมาก่อนลงมาหาดุม
ตอนเทิงก่อนแล้ว แม่นตอนเทิงก่อนแล้วก็จังตัดสามสามวัดบ่อะไรแล้ว
เนาะ อืม แม่น
มันจังบ่ล่มทับเนาะ
ถามว่ามันก็บ่มีโฮมแต่ว่าเผื่อมันแบบยันเป็นฟืนเป็นไฟมันร้อนเนาะ ขึ้นก็ผู้ถือแหละ
ขึ้นก็บ่ถือแหละ
แม่นผู้ถือเพิ่นก็ถือผู้บ่ถือก็บ่ถือ
อืม
ทีนี้ก็ขึ้นกับผู้ถือคือว่าแหละ
พุ่นเอาไปแล้วก็บ่เอามาพุ่นแล้วเอามาเอามาให้แล้วพุ่น
นั่นเอาแม่
ไปเลยแม่
มีดอกไม้บ่
เราเอารถมาให้นะ
อยู่ไส หน่อไม้บงหน่อไม้ไร แม่เราอยากกินนะ
อืม
เอามาขายให้เด้อ หน่อไม้ ด้วย
เอามาปะนี่ก้อนเครื่องหัน
แล้วไปเลย
เออเดี๋ยวบ่หน่อไม้ลายอยู่เพื่อนน้ำฝากไว้
อืม
เดี๋ยวเราจะไปเอาหน่อไม้อยู่เพื่อนไปตู้นี่
เพิ่นไปหาแล้วเพิ่นปะไว้หัน
อืมโดยโดยอ่าซันโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็จะได้ขอจบคลิปก่อน
เรื่องละบัดนี้
ดีเข้ามา ถามน้องก็ได้ไปหาหมอกะได้ตามที่เพิ่นว่าเนี่ยเป็นโรคกระเพาะให้พี่น้องเลย จะไปใช้บัดนี้
เคยเห็นไหม
<laughs> ป้าป้าสบายดีป้าลุงก็ดุ
ทุจ้ากันทุจ้ากันทุจ้ากันไว้ไว้สิพาไปนี่ไว้
ป้าลุง ไปป้าใช่ไปป้า
ไปขึ้นรถไปทุจ้ากัน
สบายดีก่อน สบายดีก่อน
บ่ทุจ้าบ่พาไปได้
สบายดี
เอ้ย
เฮ้ยป้าป้าป้า
บ่ยอม เนอะ